และนี่ก็คือวิธีการฟื้นคืนชีพมังกรในเกม Minecraft โอเคครับผมอันนี้ผมบอกสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับผมก็อันดับแรกให้เอาทรายไปเผาก่อนนะฮะโอเคแล้วถ้าเอาทรายเผาก็จะได้เป็นกระจกมานะผมให้เรามีกระจกประมาณ 28 อันนะฮะโอเคครับผมแล้วก็ให้เราตามหาตัวนี้นะครับผมตัวสีขาวที่มันบินได้นะฮะแล้วก็ให้เรา kill มันนะครับผมถ้าเรา kill มันนะฮะมันก็จะได้เป็น ghast tear นะครับผมให้เราใช้ทั้งหมด 4 อันนะครับผมแล้วก็ให้เรามาที่ป่า Warp Forest นะผมเพื่อมาหา Enderman นะฮะแล้วก็ kill มันเพื่อเอา Ender Pearl นะครับผมแล้วก็ให้เรามาที่ปราสาท Nether นะครับผมแล้วก็มาหากรงแท่งไฟนะแล้วก็ให้เรา kill ตัวแท่งไฟนะครับผมเมื่อเรา kill ตัวแท่งไฟเราจะได้เป็น blaze rod มานะครับผมและให้เราเอา blaze rod มา craft เป็น blaze powder นะฮะแล้วก็เอา blaze powder นะฮะเอามารวมกันกับ Ender Pearl ก็จะเป็น Eye of Ender นะครับผมให้เราหา Eye of Ender ให้ได้ทั้งหมด 4 อันนะฮะนี่แล้วเราก็จะได้ craft End Crystal แล้วนะครับผมแล้วพอเราได้ End Crystal มาครบ 4 อันแล้วเนี่ยฮะให้เรามาที่จุดศูนย์กลางนะครับผมก็คือตรงทางออกนะฮะให้เราวาง 4 มุมนะฮะ1 2 3 4 แบบนี้นะผมแล้วก็เนี่ยฮะหนามันจะมีแบบเหมือนลำแสงนะผมก็คือมังกรมันจะค่อยๆฟื้นคืนชีพไปเรื่อยนะครับผมเนี่ยนี่นะผมพอเชื่อมลูกเสาเสร็จปุ๊บมันก็จะมาเชื่อมตรงกลางทีนึงแล้วก็มังกรก็จะเกิดขึ้นมาแล้วนะครับผมคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ